นิยายเรื่อง Rainbow ปลายสายรุ้ง นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น นิยายเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป Chapter 14 Before Turn to Home ก้าวเหลือบมองคนตัวเล็กที่ทำหน้าเครียดเดินวนไปวนมาผ่านทางกระจกมองข้างด้วยความสงสัยมาสักพักแล้ว คิ้วเข้มนั้นเลิกขึ้นก่อนจะคลายออกในที่สุด ความจริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายมักจะติดต่อกับเพื่อนเรื่อยๆเป็นระยะอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าวันนี้มันดูเคร่งเครียดมากกว่าปกติ เหมือนกับวันนั้นที่ร้านกาแฟไม่มีผิด ก้าวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เดาว่าคงมีเรื่องซีเรียสอะไรสักอย่างแน่ แต่ถึงจะอยากรู้มากแค่ไหน ชายหนุ่มก็ยังคงปักหลักอยู่บนรถอยู่อย่างนั้น โดยไม่คิดจะลงไปถามอะไร อย่างแรกคือ นายยังคุยโทรศัพท์ไม่เสร็จ อีกอย่างก็คือ พวกเขาไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้น นายอยู่กับเขามาระยะหนึ่งแล้วก็จริง แต่เขาก็ต้องยอมรับว่า นั่นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คนแปลกหน้ากลายมาเป็นคนสนิทที่สามารถคุยเปิดใจกันได้ทุกเรื่อง ก้าวมีหลายเรื่องที่สามารถแชร์กับคนตัวเล็กได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด และเขาเชื่อว่านายก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เสียงแจ้งเตือนจากแล็ปท็อปที่วางอยู่บนตักทำให้ชายหนุ่มเบนสายตาหันมามองมันแทน ข้อความหนึ่งจากบิ๊กที่เขายังไม่ได้อ่าน ปรากฏขึ้นที่มุมหนึ่งของจอ ก้าวกดเปิดมันในวินาทีต่อมา ก่อนพิมพ์ตอบกลับไปสั้นๆ
ทำไมกูโทรหามึงไม่ติดอีกแล้ววะ
ก็มีคนใช้อยู่
อีกละ มึงไม่ซื้อโทรศัพท์ให้เขาใช้สักเครื่องอะ
ก้าวระบายลมหายใจ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมต่างหาก
ก็เขาไม่เอา บอกให้ซื้อเครื่องถูกๆก็ไม่ยอม กลัวโดนเจอตัวมั้ง
โอ้ย เยอะจังวะเด็กมึงเนี่ย นั่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่ได้ ตอนนี้จะคุยงานยังยากเลย กลับบ้านเมื่อไหร่มึงบอกเขาจ่ายค่าเสียเวลาด้วยนะ
ก้าวหัวเราะ เขาแทบจะเห็นท่าทางของบิ๊กตอนที่พูดคำว่า โอยออกมา ก็คงจะทำหน้ายับยับหน่อย ต้องมีมือสักข้างหนึ่งยกขึ้นขยี้หัวตัวเองจนผมยุ่งเหยิงไม่เป็นทรง และกระแทกลมหายใจใส่เขาแรงๆสักที
<laughs> แล้วนี่ขามึงเป็นยังไงบ้างวะ
แย่ว่ะ เดินเหินอะไรลำบากไปหมด ครั้งเดียวพอเลยนะกับการใส่เฝือกขาเนี่ย
ก้าวเกือบจะพิมพ์อะไรกลับไปแล้วตอนที่ข้อความอีกอันถูกส่งมาติดๆกัน
แล้วนี่เขาจะกลับบ้านเมื่อไหร่อ่ะ อีกนานไหมกว่ากูจะได้ทำงานดีๆสักที
อีกอาทิตย์หนึ่งมั้ง
แล้วมึงจะขึ้นมาส่งเขาเหรอ
ก็คงต้องอย่างนั้น แล้วก็จะได้แวะเข้าไปหามึงด้วย
มาหากูทำไม
ก็ไหนๆจะกลับกรุงเทพแล้วจะได้แวะไปดูทั้งงานทั้งขามึงด้วยไง
จะแวะมาก่อกวนก็บอกกูเถอะ
บทสนทนาระหว่างก้าวและบิ๊กหลังจากนั้นเริ่มจะออกทะเลไปเรื่อยๆแล้ว ก่อนที่ในที่สุดบิ๊กจะเป็นฝ่ายขอตัวไปทำงานต่อ คนตัวสูงหยิบสมุดโน้ตเล่มหนาที่มักจะพกติดตัวมาด้วยเสมอขึ้นมาก่อนจะพลิกเปิดไปยังหน้าหนึ่งที่เต็มไปด้วยลายมือหวัดๆของตัวเองมันเป็นแผนการเดินทางคร่าวๆว่าในช่วงระยะ 3-4 วันนี้ก้าวจะต้องไปที่ไหนบ้างลิสต์บางอย่างถูกขีดฆ่าไปบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นล่องแก่งทะเลหมอกหรือตั้งแคมป์ริมเขื่อน ก้าวหยิบปากกาออกมาและเริ่มต้นเขียนอะไรบางอย่างลงไปบนหน้ากระดาษอีกครั้ง และไม่กี่นาทีหลังจากนั้นประตูฝั่งที่นั่งข้างคนขับก็เปิดผางก่อนที่นายจะสอดตัวขึ้นมาบนรถพร้อมด้วยสมาร์ทโฟนในมือ ชายหนุ่มเหลือบมองแค่แวบเดียวก็รู้ว่านายกำลังมีเรื่องบางอย่างที่รบกวนจิตใจอยู่ ทั้งยังทำท่าเหมือนกับอยากจะพูดอะไรกับเขาสักอย่าง ก้าวนั่งเคาะแป้นพิมพ์ในความเงียบขณะที่รอให้อีกฝ่ายเป็นคนเริ่มบทสนทนา ทว่าหลังจากผ่านไปหลายนาทีกลับไม่มีทีท่าว่านายจะพูดอะไรออก จนสุดท้ายชายหนุ่มต้องเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นเอง
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอะ
นายหันควับริมฝีปากนั้นเม้มแน่นก่อนจะคลายออก
ก็ มี
ก้าวถือวิสาสะเดาเอาเองว่าเรื่องที่ว่านั้นยังไงเขาก็ต้องติดร่างแหไปด้วยแน่ๆไม่อย่างนั้นคงไม่ทำหน้ากึ่งๆสลดกับอึดอัดใจใส่เขาแบบนี้หรอก
แล้ว
เจ้าของเสียงทุ้มต่ำเอ่ยถาม
คือ คงต้องรบกวนคุณอีกแล้วอ่ะ
ก้าวระบายลมหายใจออกมาพร้อมกับรอยยิ้มบาง ชายหนุ่มยกศอกตั้งขึ้นกับขอบหน้าต่างก่อนจะยกมือขึ้นมารองหัวเอาไว้ ตาคมจับจ้องไปยังคนที่มองมาทางเขาด้วยท่าทางลำบากใจ รบกวนกันมาตั้งหลายวันแล้วถ้าจะมีเรื่องใหม่ๆงอกมาอีกสักเรื่องสองเรื่องก็คงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
อืม ไหนลองเล่ามาก่อนสิ
ถึงอย่างนั้นก้าวก็ยังไม่อยากรับปากอยู่ดี ถ้าเกิดอยู่ๆขอให้เขาพาไปกระโดดสะพานอีกครั้งจะทำยังไง
ก็
นายเม้มปาก เงียบไปหลายวินาทีก่อนจะเอ่ยปากออกมาอีกครั้ง
เมื่อกี้เพื่อนผมบอกว่าอยากให้เราออกจากที่นี่สักพักแบบว่าไปจังหวัดอื่นก่อนอะไรแบบนั้นน่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ก้าวถามสงสัย แม้ว่าน้ำเสียงนั้นไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าแค่อยากรู้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ แต่นั่นกลับทำให้นายลนลานขึ้นมาได้ไม่ยากนัก
คือว่าพี่แจ็คอ่ะเขากำลังเริ่มหาตัวผมอีกรอบแล้วเหมือนจะใช้เส้นสายด้วยถ้าเขาเจอตัวผมเมื่อไหร่ต้องลากผมกลับบ้านแน่
ชายหนุ่มครางรับในลำคอ
อืม แต่ยังไงคุณก็จะต้องกลับบ้านอยู่ดีนี่
ๆมันก็ใช่แต่กลับแบบเต็มใจกับโดนจับยัดใส่รถแล้วขัดขืนไม่ได้นี่มันไม่เหมือนกันนะ
ก้าวพยักหน้าเข้าใจ
ขอผมคิดดูหน่อยก็แล้วกันนะ
คำพูดนั้นทำให้คนตัวเล็กสลดลงอย่างเห็นได้ชัด
เราไปกันเลยไม่ได้หรอ
นายได้แต่หวังว่าก้าวจะยอมรับคำขอร้องของเขา แต่ขณะเดียวกันก็เผื่อใจเอาไว้แล้วบางส่วน เพราะที่ผ่านมานี้นายรบกวนก้าวไม่น้อยเลยจริงๆ ยิ่งอีกฝ่ายใจดีกับเขามากเท่าไหร่ นายก็ยิ่งเกรงใจมากขึ้นเท่านั้น ก้าวถอนหายใจก่อนจะพิงตัวลงกับเบาะคนขับ
ก็อย่างที่คุณเห็นนะ ผมมาที่นี่เพราะมาทำงาน วางแผนไว้แล้วว่าจะอยู่นานแค่ไหน ทำอะไรบ้าง เสร็จจากที่นี่แล้วจะไปไหนต่อ ทั้งหมดเนี่ยถูกเซตเอาไว้ล่วงหน้าแล้วทั้งนั้นเลย ตอนแรกที่คุยกันก็คือกลับไปส่งคุณที่กรุงเทพ มันอาจจะใช้เวลามากที่สุดแค่2วันในการเดินทาง กับแวะพักที่บ้าน ผมยังกลับมาเดินทางตามที่แพลนไว้ก่อนหน้านี้ได้
แวบหนึ่งก้าวเหลือบมองคนที่นั่งเงียบๆฟังเขาอย่างตั้งใจ
แต่ถ้าเราต้องออกไปจากที่นี่ แล้วเราจะไปไหนล่ะ แล้วงานของผมล่ะ ที่ที่คุณอยากให้พาไป ผมถ่ายงานได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ แปลว่าผมต้องงดลงคลิปไป1อาทิตย์เลยนะ แล้วคุณเข้าใจใช่ไหมว่ามันคือรายได้ มันคือเงินที่ผมจะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่จะหายไปด้วย เพราะอย่างนั้นถึงบอกว่าต้องลองคิดดูก่อนว่าแผนผมปรับแก้ยังไงได้บ้าง
นายยังคงเงียบกริบขณะที่ริมฝีปากอิ่มนั้นเบะออกอย่างไม่ค่อยจะพอใจกับคำตอบเท่าไหร่นัก เขาเข้าใจเหตุผลของก้าวแต่ก็ต้องยอมรับว่าคำตอบนั้นไม่ได้ทำให้เขาแฮปปี้เท่าไหร่ อาจเป็นเพราะก้าวไม่เคยขัดใจเขาเลยสักครั้ง เลยทึกทักเอาเองว่าอีกฝ่ายคงจะยอมตามใจกันเหมือนเคย หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะเขาโดนเพื่อนเป่าหูมาอีกทีว่ายังไงยังไงก้าวก็ต้องยอมช่วยเขาอย่างแน่นอน คนตัวสูงเหลือบมองคนที่เอาแต่ทำหน้ายู่ก่อนจะถอนหายใจออกมา
แล้วคุณวางแผนไว้ยังไงล่ะ คิดว่าจะไปที่ไหน
ก็ว่าจะให้คุณคิดว่าจะพาผมไปไหนดี
แล้วต้องไปนานแค่ไหนล่ะ นานกว่าเดิมที่เคยคุยกันไว้ตอนแรกหรือเปล่า
คงนาน ละมั้ง
มั้ง
ก้าวทวนคำเสียงสูง ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า นายไม่ได้คิดตั้งรับอะไรเลย นอกจากหนีหน้าแฟนเก่าไปก่อน มีแค่หนีเท่านั้นจริงๆ หลังจากนั้นจะยังไงค่อยว่ากันทีหลัง เหมือนตั้งใจไปตายเอาดาบหน้า ไอ้แบบนี้เรียกว่าแผนยังไม่ได้ด้วยซ้ำ
หนีไปเรื่อยๆแบบนี้จะดีเหรอ
ก้าวเอ่ยขึ้นมาในที่สุด หลังจากที่ห้องโดยสารกว้างมีแต่ความเงียบงัน แม้แต่ท้องฟ้าใสและสายลมเย็นด้านนอก ก็ไม่สามารถทำให้บรรยากาศรอบๆตัวพวกเขาดีขึ้นมาได้ นายยังคงนิ่งเงียบ ขณะที่คนตัวโตถอนหายใจออกมาไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
คุณบอกว่ารู้สึกยังไม่พร้อม แต่การที่คุณวิ่งหนีไปเรื่อยๆแบบเนี้ย แล้วมันจะทำให้การรับมือกับเรื่องทั้งหมดมันง่ายขึ้นอย่างนั้นเหรอ ขอโทษจริงๆนะ ที่ผมไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ทั้งการอกหักอย่างรุนแรง หรือไม่อยากเจอหน้าแฟนเก่าที่ไม่ได้มีแค่เราแค่คนเดียวอะ
ก้าวโบกมือไปในอากาศทำท่าทางจริงจัง เขาไม่ได้ประชด แต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆ
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วปลายทางของเรื่องทั้งหมดนี่คือการกลับไปเผชิญหน้ากับทุกคน ทำไมไม่ทำให้มันจบๆไปเลยล่ะ
นายยังคงนิ่งเงียบไม่พูดอะไร แต่ในหัวเริ่มคิดตามคำพูดของก้าวอยู่บ้างแล้ว
คุณลองคิดอีกมุมสิ ถ้ากลับไปทำให้มันจบๆซะตั้งแต่ตอนนี้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องหลบหน้าใครอีกแล้ว โอเค มันอาจจะกระอักกระอ่วนแล้วก็รู้สึกแย่มากๆ แต่มันจบนะ ทุกอย่างเคลียร์ จากนั้นก็แยกย้ายทางใครทางมัน
คุณ ไม่ได้กำลังจะไล่ผมใช่ไหมอ่ะ
นายถามเสียงอ่อย ขณะที่มองมาทางก้าวด้วยในตาที่เริ่มจะวาว
ไม่ใช่อย่างนั้น
ก้าวเอ่ยปากปฏิเสธ พร้อมกับยกมือขึ้นเกาหัวแกรกๆ เขาไม่รู้จะทำให้คนตรงหน้าเข้าใจได้ยังไงดี ว่าเขาไม่ได้กำลังไล่
ถ้าผมจะไล่คุณจริงๆ ก็คงทำไปนานแล้วล่ะ ไม่แบกกันไปไหนมาไหนตั้งหลายวันแบบนี้หรอก
นายไม่ได้ตอบอะไร ก้าวไม่ได้มีเจตนาจะไล่จริงๆ ถ้าอีกฝ่ายอยากจะอยู่ที่นี่ต่อกับเขาอีกสักอาทิตย์หนึ่ง นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ไอ้การที่ให้เขาพาไปที่อื่นนี่ก็ ออกจะเกินไปหน่อย ก้าวไม่ได้ตัวเปล่า ถึงจะบอกว่ามาเที่ยวก็จริง แต่มันก็คืองานในตัว เขายังมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะ ถ้าตามใจนายล่ะก็ เขามั่นใจได้เลยว่างานสะดุดแน่ๆ อีกอย่าง เขาอยากให้คนตัวเล็กลองคิดเรื่องการกลับไปจัดการเรื่องทั้งหมดให้จบลงดูบ้าง สิ่งที่ไล่ตามนายอยู่ ยังไงเสียวันหนึ่งมันก็ตามทันในที่สุด ไม่มีทางหนีไปได้ตลอดแน่ ต่อให้นายหลบเลี่ยงเรื่องนี้ไปได้10 วัน มันก็จะเป็น10 วันของความหวาดระแวงที่หลับไม่สนิท ต้องคอยระวังตัวทุกฝีก้าว แต่ถ้าเพียงกลั้นใจหันกลับไปจัดการมันซะ หลังจากนั้นก็จะไม่มีอะไรมารบกวนจิตใจอีกแล้ว
คุณลองค่อยๆคิดดูนะ ยังไงผมก็อยากให้คุณกลับไปเผชิญหน้ากับเขามากกว่าคนอื่นๆด้วย แล้วคุณไม่จำเป็นต้องหนีตะลอนตะลอนไปทั่วแบบนี้อีกเลย ก็ไม่ได้อยากทำให้เสียใจหรอกนะ แต่ผมว่าผมคงพาคุณไปไหนไม่ได้จริงๆอะ
นายเม้มปากมองไปยังคนตัวโตที่นั่งอยู่ไม่ไกลด้วยอารมณ์มากมายที่ตีกันอยู่ในหัว เขาทั้งผิดหวังที่อีกคนไม่ยอมทำตามที่เขาขอร้อง ขณะเดียวกันเสียงของเขาเองก็คอยพร่ำบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดของก้าวเลย และนายก็ควรกลับไปเคลียร์เรื่องทั้งหมดให้เด็ดขาดเสียทีอย่างที่อีกฝ่ายบอก ชายหนุ่มทิ้งให้นายได้คิดทบทวนเรื่องทั้งหมดเงียบๆโดยไม่พูดอะไร กระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปหลายนาที แสงแดดอ่อนที่ทอดผ่านร่องไม้ใหญ่นั้นเบาลงแล้ว ในตอนที่คนตัวเล็กตัดสินใจพูดอะไรบางอย่างออกมา และมันทำให้ก้าวแปลกใจไม่น้อย
โอเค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  โอเค ผมตัดสินใจได้แล้ว
พูดไปก็พยักหน้าไปด้วย นายในตอนนี้ดูเหมือนกำลังคุยกับตัวเองอยู่มากกว่าคุยกับก้าวซะอีก
ผมจะกลับบ้าน กลับกันพรุ่งนี้เลย
พูดตามตรงแล้วก้าวคิดว่าเขายังสับสนกับเรื่องที่เพิ่งจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มากทีเดียว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายทำให้เขารู้สึกประหลาดใจกับความคิดและการกระทำของอีกฝ่าย ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน คนที่เอาแต่เรียกร้องจะฆ่าตัวตาย จู่ๆก็หยุดการกระทำทั้งหมดลง เพียงเพราะแค่หิว ทั้งที่ดูเหมือนลูกคุณหนูที่ทำอะไรไม่เป็น ทว่ากลับตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมกลับบ้านเด็ดขาดจนกว่าจะพร้อม คนที่เคยใส่แต่เสื้อผ้าราคาแพงมาตลอด ที่กลับไม่บ่นสักคำตอนที่เขาซื้อเสื้อผ้าราคาถูกให้ใส่ และตอนนี้พอก้าวพูดปลุกใจ แนะนำอะไรนิดๆหน่อยๆ แนะนำอะไรนิดๆหน่อยๆ เจ้าตัวก็เกิดไฟลุก อยากจะกลับไปสะสางปัญหาที่บ้านขึ้นมาทันที คิดแบบไหนทำแบบนั้น ถ้าเปลี่ยนใจแล้วก็แสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมา ช่างเป็นคนไม่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอแล้ว เสียงกุกกักที่ดังอยู่เหนือหัว เสียงกุกกักที่ดังขึ้นอยู่เหนือหัว ทำให้ก้าวหลุดออกมาจากภวังค์คิดของตัวเอง ตอนนี้พวกเขาจอดรถอยู่ที่ริมแม่น้ำเพชรบุรีที่ไกลออกมาจากย่านชุมชนพอสมควร อาหารเย็นและของว่างที่ซื้อมาจากตลาดวางอยู่ข้างตัวเขา ขณะที่นายหลบขึ้นไปนั่งคิดอะไรคนเดียวบนเต็นท์ที่ก้าวกางเอาไว้ให้ ชายหนุ่มถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ขณะที่ปรับเบาะให้เอนต่ำลงจนนอนราบได้ ตาคมทอดมองท้องฟ้าด้านนอกที่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเข้ม ก่อนจะคิดทบทวนว่า ช่วง 6-7 วันที่ผ่านมานี้ เขาเจออะไรมามากมายจนอดคิดไม่ได้ว่านี่เขาฝันอยู่หรือเปล่า แน่นอนว่าการเดินทางมักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอยู่เสมอ ไม่เรื่องเล็กก็เรื่องใหญ่ บางครั้งก็เป็นเรื่องสนุก แต่บางทีก็ขำไม่ออก ทว่าการปรากฏตัวของนายนั้นเซอร์ไพรส์เกินกว่าที่เขาจะคาดถึงไปไม่น้อย มันเป็นอีกครั้งที่ความคิดประหลาดๆบางอย่างฉายวาบขึ้นมาในหัวของก้าวโดยที่เขาไม่รู้ตัว อีกหน่อยถ้าเขาต้องกลับมาเดินทางคนเดียว ก็คงไม่มีเสียงเจ้ยแจ้วของอีกคนดังอยู่ข้างหูแล้ว เขาคงคิดถึงมันน่าดู คนตัวโตชะงักไป
คิดถึงงั้นเหรอ บ้าไปแล้ว มาคิดถึงอะไรล่ะ
ก้าวหัวเราะแห้งๆให้กับตัวเอง ก่อนจะยกมือขึ้นลูบหน้าแก้เก้อทั้งๆที่เขาก็อยู่คนเดียว แต่กลับรู้สึกกระดากอายอย่างบอกไม่ถูก เสียงเคาะกระจกที่ดังขึ้นด้านหลัง เรียกให้คนตัวโตได้หันกลับไปมองอย่างฉงนใจ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่นายเอาแต่ทำเสียงกุกกักอยู่ด้านบนคนเดียว และก้าวเดาไม่ออกเลยว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไรอยู่ คนตัวเล็กห้อยหัวลงมาจากด้านบน พร้อมกับรอยยิ้มบาง ก่อนจะขยับปากโดยไม่มีเสียงเป็นคำว่า6 โมงแล้วก้าวนิ่งไปสักพัก ก่อนจะอ๋อขึ้นมาในที่สุด เขาบอกอีกคนไปว่าบิ๊กน่าจะอัพคลิปประมาณ6 โมงเย็นของวันนี้ และพวกเขาจะมานั่งดูมันด้วยกัน คนตัวโตพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนจะลุกขึ้นนั่ง มือหนาคว้าเอาแล็ปท็อปติดมือมาด้วย ก่อนจะเดินอ้อมไปด้านหลังรถ เพื่อปีนขึ้นไปนั่งกับนายในเต็นท์ด้านบน หลังจากจัดที่จัดทางสักพัก ก้าวก็เริ่ม search หาชื่อช่องของเขา ก่อนจะขยับเข้าไปใกล้ๆอีกฝ่าย เพื่อให้ได้มองจออย่างเท่าๆกัน
ผมตื่นเต้นจัง
นายขยับตัวไปมาเพื่อหาท่านั่งที่สบายที่สุด ขณะที่ก้าวเหลือบมองมาพร้อมกับรอยยิ้ม ชายหนุ่มเกือบกดเล่นวิดีโอแล้วในตอนที่เขาฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ และเอ่ยปากถามนายออกไป
คุณดูไม่กังวลเลยนะ
นายหันกลับมามองอีกฝ่ายด้วยตากลมๆของเจ้าตัว ใบหน้านั้นราวกับว่ากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ ก่อนจะตัดสินใจเอ่ยปาก
กังวลสิ แต่ว่าผมเชื่อคุณนะ ที่บอกว่าระหว่างนี้ทำใจให้สบายไปก่อน กลับบ้านเมื่อไหร่ค่อยกลับไปกังวลต่อ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ผมกังวลมากไปก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นมาใช่ไหมล่ะ เพราะอย่างนั้นเลยคิดว่าคืนสุดท้ายที่นี่ก็ควรจะเป็นคืนที่น่าจดจำของพวกเราดีกว่า
อืม
ก้าวครางรับในลำคอก่อนจะพยักหน้าให้กับความคิดของคนตรงหน้า เขารู้สึกเหมือนคุณพ่อที่มองดูลูกชายตัวเล็กที่กำลังเติบโตไม่มีผิด วันนี้นายกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอะไรหลายๆอย่างแล้ว ทั้งที่วันก่อนนู้นยังจะให้เขาพาไปฆ่าตัวตายอยู่เลย จะว่าไปแล้วก็ภูมิใจเหมือนกันนะเนี่ย
คุณรีบเปิดคลิปเร็ว ผมอยากดูแล้วว่า
เสียงใสที่เร่งเร้าให้เขารีบกดปุ่มเล่นนั้นทำให้ก้าวหลุดขำออกมาก่อนจะรับคำเสียงยาน
ครับ
วินาทีต่อมาเต็นท์หลังเล็กที่ก้องไปด้วยเพลง intro ประจำช่อง Alone by Nine ชายหนุ่มเอนตัวไปด้านหลัง ก่อนจะเท้าศอกลงกับพื้น ขณะที่นายตั้งใจดูเป็นพิเศษ ในจอเล็กๆนั้น ก้าวกำลังทักทายคนดูอยู่ที่ริมเขื่อนที่พวกเขาไปนอนค้างกันเมื่อหลายวันก่อน วิดีโอถูกตัดไปมาระหว่างบรรยากาศรอบๆ และตัวก้าวที่อธิบายว่า พวกเขาเดินทางเข้ามาที่นี่ได้ยังไง และมีค่าธรรมเนียมอะไรที่ต้องจ่ายบ้าง ช่วงหนึ่งของวิดีโอ แสดงให้เห็นตอนที่พวกเขากำลังทานมื้อเย็นด้วยกัน นายทึ่งไม่น้อยตอนที่เห็นว่าในวิดีโอนั้นดูไม่ออกเลยว่ามีเขาอยู่ด้วย แน่นอนว่ามันถ่ายติดก้าวอย่างชัดเจนว่าเขากำลังคุยอะไรบางอย่างกับใครสักคนอยู่ ทว่ากลับไม่มีแม้แต่ปลายนิ้วของเขาที่โผล่เข้ามาในเฟรม นายได้ยินเสียงทุ้มพึมพำเบาๆด้านหลัง ว่าผู้ช่วยตัดส่วนของนายออกจนหมดแล้ว คนตัวเล็กตื่นตาตื่นใจกับคลิปความยาวไม่เกิน 20 นาทีนั้น มากซะจนก้าวอดจะมองอย่างเอ็นดูไม่ได้ ขณะที่ปากเล็กขยับส่งเสียงไม่หยุด ว่าตัวเขาเองก็มีส่วนร่วมในวิดีโอนี้เหมือนกัน พวกเขายังไล่อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปกันต่ออีกสักพัก ขณะที่ความมืดเริ่มโรยตัว ท้องฟ้ากลายเป็นสีเข้ม และดวงดาวที่เริ่มฉายแสงออกมาเต็มท้องฟ้า นายครางในลำคออย่างพอใจ ตอนที่เขาเห็นว่าเขาสามารถมองดวงดาวได้ชัดเจนมากแค่ไหน พอหลุดจากตัวเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟแล้ว เศษดาวเหล่านี้ดูสวยมากกว่าที่นายเคยจำได้ซะอีก นายครางในลำคออย่างพอใจ ตอนที่เห็นว่าเขาสามารถมองดวงดาวได้ชัดเจนมากแค่ไหน พอหลุดจากตัวเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟแล้ว เศษดาวเหล่านี้ดูสวยมากกว่าที่นายเคยจำได้ซะอีก ก้าวทอดสายตามองคนที่เหม่อมองท้องฟ้าอยู่สักพัก ก่อนจะเอ่ยปาก
นี่คุณ คืนนี้มานอนดูดาวกันเถอะนะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ และดาวน์โหลดเต็มๆนะแบบ 11 ชั่วโมงเลยครับ 37 ตอนได้ที่ MEB ฮะไม่ตัดฉาก NC ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ Rainbow ปลายสายรุ้งครับ